สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพามาดูนะครับสำหรับเจ้า PATELO รุ่น CS5460 นะครับสำหรับตัวนี้เราทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูตัวโฉมเดิมตัวสีส้มดำเนาะกับตัวโฉมใหม่ที่เคยทำคลิปไว้ตัวอัปเกรดก็คือสีส้มเทานะครับสำหรับ 2 ตัวเนี้ยถ้าณปัจจุบันเนี่ยก็คือทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นตัวอัปเกรดทั้งคู่นะครับอะไหล่ภายในจะเหมือนกันทั้งคู่นะครับก็จะมีส่วนแตกต่างกัน คือตัวสีภายนอกนะครับตัวสีตัวด้านขวานี้จะเป็นโฉมเดิมเลยสีส้มดำนะครับบางคนเขาบอกว่าตัวสีเดิมเนี่ยดูดุดันกว่าแข็งแรงกว่าเนาะแต่ว่าสำหรับตัวที่อัปเกรดจะเป็นสีส้มเทานะครับแต่ว่าสำหรับปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวอัปเกรดทั้งคู่แล้วนะครับอะไหล่ภายในใช้เหมือนกันทั้งหมดนะครับตัวนี้แต่ว่าก็จะมีส่วนแตกต่างกันก็คือรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ในส่วนของอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นในส่วนของตัวท่อไอเสียของเขานะครับที่จะแตกต่างกันเวลาสตาร์ทเครื่องเสียงจะต่างกันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพามาดู ทั้ง2ตัวกันดีกว่าว่าที่ว่าเหมือนกันอัปเกรดทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับเสื้อสูบของเขาก็จะใช้ ก็เหมือนที่ผมเคยทำคลิปนะครับก็ตรงฐานก็จะมีโลโก้ของ PATELO ติดไว้นะครับตัวนี้เป็นเสื้อสูบแท้ของ PATELO นะครับ เป็นอะไหล่ที่ ตัวนี้ จะเป็นอะไหล่เสื้อสูบของ PATELO เขานะครับงานค่อนข้างเนี้ยบนะครับงานของเขาถือว่าคุณภาพสูงนะครับเสื้อสูบลักษณะพวกนี้นะครับ ถ้าผมเทียบง่ายๆก็เสื้อสูบของโซแม็กใกล้เคียงกันนะครับเนื้องาน เหมือนกับของโซแม็กเลย ครับผมตัวต่อมาที่พามาดูก็ในส่วนของตัวลูกสูบเนาะลูกสูบภายในครับผมตัวนี้จะใช้ลูกสูบขนาด 45.2 มิลนะครับตัวนี้เป็น part เป็นอะไหล่ที่เราเตรียมไว้ให้บริการสำหรับลูกค้าของเราเนาะตัวนี้ 45.2 มิลนะครับ แล้วก็ตัว ของเขาถ้าเป็นตัวอัปเกรดของเขาเนี่ยตัว คาร์บูเรเตอร์ของเขาจะใช้ของ PATELO นะครับขึ้นมาเป็น PATELO จะไม่ได้เป็นของ Stable นะครับ สำหรับลูก คาร์บูเรเตอร์พวกนี้คือจริงๆแล้วอย่างที่ผมว่าราคาเลื่อยยนต์แต่ละตัวเนี่ยที่มันแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอะไหล่ภายในมากกว่าเนาะสำหรับคาบูตัวนี้ก็ของ PATELO สังเกตดูของเขาข้อต่อเขาจะใช้เป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับบางรุ่นหลายๆรุ่นตัวราคาถูกๆเวลาอะไหล่ที่เราซื้อมาใส่กันเนี่ยส่วนใหญ่ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะครับตัวข้อต่อของเขาเนี่ยข้อต่อสายยางของเขาส่วนใหญ่จะใช้เป็นพลาสติกนะครับค่อนข้างจะเยอะเนาะ ตัวต่อมาพามาดูคอยไฟนะครับ คอยไฟของเขาตัวนี้เป็นคอยไฟของเขาที่เขาใช้ ก็จะเป็นของ iPool นะครับตัวนี้คอยไฟ อ๋อแล้วก็สำหรับจานไฟของเขาก็จะเป็นของ iPool เช่นกันนะครับจานไฟเขาทำครีบมาค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ที่บริษัทให้ข้อมูลมาก็เพื่อที่เวลาเราใช้งานเนี่ยสามารถดึง ถ้าจานไฟเนี่ย ครีบเขาละเอียดเนี่ยเขาสามารถดึงลมเข้าไปช่วยลดความร้อนภายในเครื่องได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพามาดูยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างถ้ากรณีที่ว่า อย่างตัวเสื้อสูบเนี่ยของ PATELO เนี่ยงานเขาค่อนข้างละเอียดแล้วก็ที่สำคัญ ความแข็งแรงนะครับตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีแน่นอน เวลาพวกตัวนี้สำคัญครับเวลาถ้าสมมุติงานราคาสูงๆเสื้อสูบเกรดคุณภาพสูงๆเนี่ยความทนทานของเครื่องก็จะ ใช้งานได้ทนนานร้อนไม่ดับนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ขยายตัวมากเกินเนาะสำหรับอย่างผมยกตัวอย่างตัวนี้ก็เป็น ของรุ่น 5,200 ที่เราเอามาจำหน่ายเนาะตัวนี้เป็นตัวราคาไม่สูงนะครับก็เนื้องานก็จะ ถามว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคไหมถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องราคาเนี่ยต่างกับเสื้อสูบแท้ของ PATELO โดยสิ้นเชิงเนาะอันนี้งานทั่วไปนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเกรดใช้ได้นะครับเกรดดีใช้ได้ในส่วนตัวนี้ ก็ ในส่วนของ ข้อเหวี่ยงของเขาอีกนะครับตัวข้อเหวี่ยงเขาตัวฐานก็จะมี PATELO ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเป็นของแท้เนาะข้อเหวี่ยงแท้ ถ้างานดีๆเขาจะทำมาได้เนี้ยบนะครับพอดีตัวข้อเหวี่ยงของเรา ผมหาไม่เจอพอดีอะไหล่ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างของโซแม็กแล้วกันถามว่าของพวกนี้ราคาสูงไหมราคาสูงครับแต่ว่าการใช้งานก็จะทนทานนะครับโซแม็กก็จะมีสแตมป์ติด ZM นะครับง่ายๆตัวย่อของโซแม็กเนาะ ถ้าอย่างสมมุติว่าตัวก้านสูบนะครับตัวนี้ โซแม็กราคาก็สูงครับราคาพอกันครับราคาเท่าๆกับตัว PATELO เนาะ ถ้าเป็นของ PATELO รู้สึกจะเป็นตัวนี้ ครับผม ข้อเหวี่ยงฐานเขาจะมีโลโก้ของ PATELO ติดไว้นะครับ ข้อเหวี่ยงงานเกรดคุณภาพครับแล้วก็อย่างผมยกตัวอย่างว่าอย่างของตัว PATELO ที่ผมชอบแล้วผมนำเสนอเนี่ยผมว่าเขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดนะครับขนาดข้อต่อตัวนี้นะครับถ้าเป็นชุดแข้งเครื่องของเลื่อยยนต์หลายๆตัวเขาจะใช้สังเกตดูข้อต่อท่อตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปเนาะรุ่นที่ราคาไม่แพงมากราคาประหยัดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นพลาสติกนะครับแต่สำหรับในส่วนของตัว PATELO สังเกตดูเขาจะใช้เป็นทองเหลืองเลยนะครับตัวนี้ ข้อต่อเขาจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดเนาะตัวนี้ถือว่า ใช้งานได้ทนทานนานกว่าเนาะ เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าว่าอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าตัว มาถอดดูดีกว่าว่าภายในของเขาที่ บอกว่าใช้เหมือนกันถ้าสังเกตง่ายๆครับตัวอัปเกรด เปิดดูแค่ตัวคาร์บูเรเตอร์ถ้าเป็นของ PATELO ก็คือตัวอัปเกรดเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเดิมจะใช้ของ Stable นะครับ ทั้งสองเลยผมถอดให้ดูเนาะ สังเกตง่ายๆก็คือในส่วนของตัวคาร์บูเรเตอร์ดูแค่คาร์บูเรเตอร์ก็จะพอทราบแล้วนะครับดูได้เลยทันทีว่าเป็นตัวอัปเกรด หรือเป็นตัวเดิมเนาะ นี่ครับผมตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัวส้มดำนะครับกลับมาเปลี่ยนมาใช้เป็นคาบูของ PATELO นะครับตัวนี้ อันนี้ตัวอัปเกรดที่เคยทำคลิปไว้ก็ใช้คาบูเป็นของ PATELO เช่นกันเนาะ สำหรับตัว ถ้าตัวอัปเกรดสังเกตดูอีกตำแหน่งหนึ่งตัวนี้ Serial Number ของเครื่องจะเป็นแผ่นเหล็กติดอยู่ด้านข้างนะครับยิงรีเวสติดแข้งเครื่องไว้เลยเนาะจะไม่ถ้าเป็นตัวเดิมแต่ก่อนเนี่ย มันจะติดอยู่ด้านล่างเครื่องนะครับใต้แข้งเครื่องเนาะเป็น Serial Number ของเครื่องถ้าตัวอัปเกรดจะเป็นแผ่นเหล็กทำมาติดอยู่ ด้านข้างของแข้งเครื่องเลยนะครับตัวนี้ มาตรฐาน ดีครับงานวัสดุเกรดคุณภาพสวยงามครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็ต่างกัน หลักๆก็คือทั้งสองตัวเนี่ยต่างกันตัว โฉมภายนอกสีนะครับสีของตัวเครื่องนะครับแล้วก็อ๋อเดี๋ยวตัวนี้ผมพามาดูดีกว่าว่า เดี๋ยวขออนุญาตเสียบไว้ก่อนดีนะครับแป๊บหนึ่ง เหมือนกัน แสดงว่าทำมาเหมือนกันแล้วนะครับเขาน่าจะกั้นท่อมาก่อนหน้านี้สีส้มดำรู้สึกว่าเขาจะเปิดโล่งมากกว่านะครับ เพราะว่าเสียงอาจจะดัง เกินที่กฎหมายกำหนดเนาะเขาเลยปิดกั้นตัวให้เขาเสียง smooth ขึ้นนะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวพามาดูตัวต่อมา เดี๋ยวผมพามาดูตัวสีส้มดำดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวใช้เวลานานเกินไปเนาะ รู้สึกช่วงนี้ทำคลิปแล้วคลิปจะยาวกว่าปกติที่เคยทำนะครับอาจจะขี้โม้มากไปนิดนึงเนาะ มาถอดดูเป็นชิ้นๆเลยดีกว่า ตรงนี้จะลึกไปนิดนึง เข้ายากครับขอใช้อุปกรณ์เสริมก่อน โอเค โอ้ผมลืมถอดหัวเทียนก่อน อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คลิปอาจจะยาวเป็นนิดนึงนะครับเพราะว่าผมพยายามจะไม่ตัดต่อคลิปนะครับ โอเค ส่วนใหญ่เวลาทำคลิปผมพยายามจะไม่ตัดต่อคลิปนะครับเพราะว่าอยากจะให้เห็นกันชัดๆเนาะ โอเคนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าเนาะ นี่นะครับคาบูเป็นของ PATELO นะครับตัวนี้สังเกตง่ายๆว่า คาบูของเขาใช้ของ PATELO นะครับตัวอัปเกรด ข้อต่อเป็นทองเหลืองนะครับ ข้อต่อด้านล่างก็เป็นทองเหลืองเช่นกันนะครับ นี่นะครับเสื้อสูบ น่าจะ ตรงฐานด้านในนะครับที่จะมีสลัก PATELO เนาะ โอเคครับดูคอยไฟของเขาอย่างที่ผมเอาตัวอย่างให้ดูเนาะสายไฟเขาหนาชัดเจนนะครับ วัสดุพลาสติกที่เกรดคุณภาพสูงนะครับตัวนี้แข็งแรงแน่นอนเนาะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมว่า น่าจะต้องถอดตัวฝาด้านข้างออกอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยว ขอเสียบกล้องไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาให้เห็นกันชัดๆดีกว่าเนาะตัวนี้ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้สตาร์ทนะครับเพราะว่ากลัวจะยาวเกินไปเนาะเพราะว่าผมเคยสตาร์ทให้ฟังหลายคลิปแล้วเนาะตัวนี้ สำหรับคนลูกค้าท่านที่ใช้ตัว PATELO อยู่ก็จะทราบนะครับความจัดของรอบของเขาเนาะตัวนี้ถ้างานตัดนี่เร็วมากนะครับตัว PATELO 5460 โอเคครับผม ฝาข้าง นี่นะครับก็จะขึ้นมาเป็นของโรงงานลิชอปนะครับตัวนี้ คาบูอย่างที่แจ้งไว้คาบูเรเตอร์ไอตัวคอยไฟอย่างที่ให้ดูไว้ก็คือเป็นของ iPool นะครับตัวนี้จานไฟสำหรับจานไฟสังเกตดูคีบเขาค่อนข้างละเอียดนะครับดึงอากาศได้ดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ว่าข้อต่อข้างในนะครับตัวฐานข้อต่อข้างในก็จะเป็นทองเหลืองนะครับตัวนี้ เป็นเหมือนกันทุกตัวนะครับเพราะว่าเขามาตรฐานเขาทำมาได้ค่อนข้างจะเนียบเลยก็มาตรฐานการ QC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับงานของ PATELO เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาไม่สูงมาก แต่ว่าได้กำลังแรงม้าที่สูงนะครับสำหรับเจ้า PATELO 5460 ได้ทั้งงานตัดและงานผ่าเนาะสำหรับคนที่นิยมเล่นเลื่อยยนต์เล็ก หรือใช้งานส่วนตัวตัวเนี้ยรองรับงาน ได้ทุกประเภทนะครับ ตัวนี้สามารถ ใช้งานได้ในงานส่วนตัวผมว่าถือว่าจบครบในตัวเดียวเนาะถ้างานส่วนตัว ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ พามาดูเจ้าPATELO CS5460 ทั้ง โฉมส้มดำและส้มเทานะครับ ทั้ง2ตัวเหมือนกันนะครับ ใช้วัสดุตัวอัปเกรดเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะงั้น คลิปนี้อ๋อเดี๋ยวผมฝากไว้อีกตัวหนึ่งสำหรับตัวที่ผมเคยรีวิวไว้ เจ้าโตซาก้า5200 ตัว BQ ตัวนั้นที่ผมว่าวัสดุภายนอกอาจจะไม่สวยมากนะครับ แต่ภายในของเขา ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นเสื้อสูบของตัวโตซาก้า5200 BQ นะครับ สังเกตดูเนื้องานนะครับ เนี้ยบนะครับ เสื้อสูบของเขาชุดลูกสูบ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ตัวนั้นที่ผมแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ 3,000 กว่าบาท ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่น แต่ว่างานภายนอกอาจจะเกรดวัสดุอาจจะไม่สวยเท่าพวก PATELO แน่นอน แต่ว่า อะไหล่ภายในพวกเสื้อสูบคาบู คอยไฟใช้ของคุณภาพทั้งนั้นนะครับ ตัวนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเป็นทางเลือกให้กับ เพื่อนๆที่มีงบประมาณจำกัดเนาะตัวนั้นน่าเล่น อันนั้นผมพูดตรงๆเลยว่าน่าเล่นจริง ถ้าใช้ระยะยาว คนที่ใช้ระยะยาวจะทราบความสำคัญก็คือขึ้นอยู่กับพวกอะไหล่ภายในมากกว่าเนาะ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะงั้นผมขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ